เพราะพี่ๆไรเดอร์เป็นคนสำคัญของพวกเราชาว foodpanda พวกเราจึงมีช่องทางในการแนะนำ ร้องเรียน และเพื่อตอบข้อสงสัยต่างๆสำหรับพี่ๆไรเดอร์ผ่านแอปพลิเคชัน Road Runner ค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถใช้เป็นช่องทางติดตามข่าวสารได้อีกด้วยนะคะ การสนับสนุน พี่ๆไรเดอร์สามารถติดตามข่าวสาร และสอบถามเรื่องทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับการทำงานได้ที่นี่ ซึ่งในหน้านี้จะมีทั้งฟังก์ชัน ช่วยเหลือ ข่าวสาร รวมถึงสิทธิพิเศษสำหรับพี่ๆไรเดอร์ค่ะ วิธีการเปลี่ยนภาษา คลิกสัญลักษณ์ สาม ขีดเพื่อเลือกภาษา คลิกที่หัวข้อ Language คลิกที่ไทยเพื่อเปลี่ยนเป็นภาษาไทยค่ะ วิธีการส่ง ticket หรือคำร้อง หนึ่ง คลิกที่เครื่องหมายบวก สอง เลือกหัวข้อที่ต้องการความช่วยเหลือ กรอกหัวข้อเรื่อง พร้อมระบุรายละเอียด และคลิกส่ง หากมีไฟล์แนบ พี่ๆไรเดอร์สามารถกดที่บวกไฟล์แนบได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้พี่ๆก็ส่ง ticket หรือคำร้องสำเร็จแล้วค่ะ ซึ่งหลังจากคลิกส่งคำร้องแล้ว ทางเจ้าหน้าที่จะได้รับเรื่องและดำเนินการให้ความช่วยเหลือในขั้นตอนต่อไปนะคะ วิธีการเช็คข้อความตอบกลับ คลิกที่สัญลักษณ์สามขีดและเลือกคำถามของฉัน คลิกเลือก ticket ทั้งหมด เลือกหัวข้อเรื่องที่ส่งเข้ามาเพื่อดูข้อความตอบกลับ ข้อควรระวัง เมื่อส่งคำร้องสำเร็จ หลีกเลี่ยงการกดเครื่องหมายถูก เนื่องจากจะทำให้คำร้องของพี่ๆไรเดอร์ส่งไปไม่ถึงเจ้าหน้าที่นะคะ